โอ้แล้วไงเรานี้สวยแน่เลย
Okay, let's go.
วัด
ว่าเอาปืนเหรอ
อันนี้ไม่หนักเหรอ
จะปาระเบิดไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยไม่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
16
เจ็บอะ
16 16
ยังไงก็ต้องเจ็บอะเพราะว่าโดนยิงกันหลายนัดอยู่อะ
Okay, let's go.
เลือดร้อยเท่าไหร่อ่ะเลือดร้อยเท่าไหร่อ่ะ
120
เหมือนกันเลย ชื่ออะไรอะครับชื่ออะไร ชื่ออะไรครับสามมั่งชื่ออะไรครับ
ไม่แหลกมากเลย
ชื่อซิกครับซิก
เออลืมไปในท้อเขาก็บอกอยู่แล้วนี่หว่า ชื่อซิก มั่วแล้วชื่อโฟกอย่ามามั่ว บอกว่าสามมั่งเขาชื่อซิกซิกอะ เฮ้ย เข้าใจไหมเนี่ย
Okay, let's go.
เราได้ยิน นั้นได้ยินว่าไง ไม่เชื่ออะไรวะ
เน็ตเราแหลกอยู่คนเดียว
แม่นไปนะ
อืมก็เปล่าโปนะ เรื่องแต่หัว
ไม่ก็แค่ว่าแม่น
Let's go.
เรารวมสกอร์นะถ้าได้อีกวินหนึ่งก็ผ่าน แหละ
ไม่อ้อมไม่อ้อม
Red team win.
กายว่าไงอ่ะให้สองคนเนี่ยว่าไงอ่ะ แต่ถ้าบอกว่าผ่านเขาจะอยู่ว่าล่ะ ไม่ใช่ถามว่าถ้าบอกว่าผ่านจะอยู่ไหมล่ะ